สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากเพจฟอร์ดนุ้งหนิงนะคะ เพจยอดขายรถฟอร์ดอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ ตอนนี้นะคะหนิงก็อยู่กับรถกระบะแคปรุ่น XL Plus Sport ค่ะ เท่ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่งออกมาดูหล่อแล้วก็ดูดีโดดเด่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมทีละจุดเลยค่ะว่าเสริมหล่ออะไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระจังด้านหน้านะคะ คันนี้หนิงใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ ตัวหนังสือ Ford เอฟ โฟร์ ดี นะคะทำเป็นสีดำแต่ว่าตัดเฉดขอบสีแดงค่ะ พร้อมกับไฟ สาม จุดมีมาให้พร้อมเลยค่ะ ครอบไฟหน้านะคะใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เสริมความหล่อนะคะ ด้วยชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer ค่ะ มีตัวหนังสือ Hamer ตรงกลางสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงค่ะ และไฟนะคะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยค่ะ จะสังเกตว่ารถคันนี้นะคะ มีความสูงมามากกว่ามาตรฐานด้วยนะคะ เพราะว่าหนิงปรับเปลี่ยนช่วงล่างให้ใหม่นะคะ ก็คือเสริมก้อนหนุนหัวโช้คนะคะ เพิ่มไปอีก สอง นิ้วนั่นเองค่ะ เพื่อจัดทรงรถให้ดียิ่งขึ้นนะคะ มาดูที่สกู๊ปด้านบนกันบ้างค่ะ สกู๊ปนะคะทำเป็นทรงฟิตค่ะ two-tone สองสีนะคะ ก็คือสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีขาวของตัวรถค่ะ พร้อมกับโลโก้รูปตัวม้านะคะ สีแดงสดใสแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบซุ้มล้อนะคะ มีหมุดค่ะ ทรง หก นิ้วนั่นเองค่ะ รองรับกับล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ คันนี้นะคะล้อลายเท่ๆเลยนะคะ กับสีดำเงานะคะ ปัดขลิบสีแดงนั่นเองค่ะ พร้อมกับจุดรอบข้างเลยนะคะ สีแดงเช่นเดียวกันนะคะ ใส่เป็นยางฮันคุกนะคะ ยาง oversize ยาง mud terrain ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ กับซีรีส์ สองแปดห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบหก นั่นเองค่ะ ดอกยางใหญ่ๆหนาๆแบบนี้นะคะทำให้รถดูดีแล้วก็มีสไตล์มากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบแนวออฟโรดนะคะ ดูแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่งมาเท่มากค่ะ คันนี้นะคะ โดดเด่นด้วยลายสติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสกรีนเป็นรูปตัวม้านะคะ สีดำด้านทั้งคันเลยนะคะ พร้อมกับเซ็ตครอบดำนะคะหนิงก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยรองมือจับกันสาดข้างและก็ราวหลังคาค่ะ มาดูในส่วนของ roll bar กันบ้างค่ะ roll bar นะคะ เป็นทรงของ ที ที วาย Off Road นะคะ ตัวหนังสือสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็แขนของเขายาวมาถึงด้านท้ายตัวรถเลยค่ะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีมาให้อย่างครบครันค่ะ ครอบไฟท้ายใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เสริมหล่อนะคะ ด้วยแผ่นปิดท้าย Ford แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็นพื้นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับตัวหนังสือ Ford เอฟ โฟร์ ดี ค่ะ สีแดงนั่นเองเป็นทรงแบบบอลโลโก้นะคะ เสริมหล่อกับกันชนท้ายของ Outlander ค่ะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงทั้งสองห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นทรงแขนโอบนะคะ ดูดีมีสไตล์เลยนะคะสำหรับภายในคันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันนะคะ เดี๋ยวเปิดประตูมาดูกันเลยค่ะ เป็นกระบะแคปแบบเปิดได้นะคะ ภายในกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่มีสายครอบครัวนะคะ ก็ดูแบบนี้ได้เลยนะคะ ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันค่ะ มาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ลายสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบ multifunction ค่ะ มีควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยครบเลยค่ะ หน้าจอนะคะ Sync สามค่ะ ใช้คำสั่งเสียงภาษาไทย เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าเลยนะคะ อัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ดูดีมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หน้ากลางหลังเลยนะคะ กับรถสีขาวที่โดดเด่นแบบนี้นะคะ เท่ๆมีสไตล์เลยนะคะ ซึ่งใส่เป็นชุดกันชนหน้าเหล็กนะคะ สีดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ต้องบอกเลยว่าเข้ากันมากๆค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างนะคะ ที่ทรงเสน่ห์แล้วก็หล่อมากๆนะคะ กับล้อแม็กขอบ สิบหก ใส่เป็นยางออฟโรดแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งชุดแต่งเรามีหลากหลายนะคะ เราสามารถแต่งได้ทุกแบบเลยนะคะ แล้วแต่จินตนาการของคุณลูกค้าเลยนะคะ ใครที่ชอบหล่อๆแบบนี้นะคะ ก็ทักทายพูดคุยกันได้นะคะ โทรมาคุยกันเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด นะคะ หรือว่าจะติดตามเพจหนิงก็ได้นะคะ เรามีอัปเดตรีวิวให้ชมทุกวันนะคะ กับเพจ ฟอร์ด นุ้งหนิงนั่นเองค่ะ สวยไปเลยนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะมีสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถออกรถฟอร์ดกับเราได้นะคะ เพียงแค่โทรมาพูดคุยกันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด ใครยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ